โรงเรียนแม่มอกวิทยาได้ใช้นวัตกรรมในการบริหารจัดการโรงเรียนขนาดเล็กให้มีคุณภาพโดยใช้รูปแบบ เอ็ม ดับเบิลยู ไฟว์ คิว Model ดังนี้ M Management การบริหารจัดการระบบการประกันคุณภาพภายในของสถานศึกษาให้มีประสิทธิภาพ W Ways to New Practice and Improvement การกำหนดวิธีการปฏิบัติงานรูปแบบใหม่ที่เหมาะสมสอดคล้องกับสภาพปัญหาและสภาวะสังคมปัจจุบันเพื่อให้งานสำเร็จตามเป้าหมาย คิว วัน Quality of Infrastructure คุณภาพของโครงสร้างพื้นฐานและระบบสนับสนุนนักเรียน มีห้องเรียนที่เพียงพอ ห้องน้ำที่สะอาด ห้องปฏิบัติการ และอุปกรณ์เทคโนโลยีที่จะส่งเสริมพัฒนาพัฒนาการของผู้เรียน มีระบบความปลอดภัยในสถานศึกษาที่ได้มาตรฐาน คิว ทู Quality of Personnel คุณภาพของผู้บริหารครูและบุคลากรทางการศึกษา ผู้บริหารเป็นผู้นำทางวิชาการในยุคดิจิทัล มีวิสัยทัศน์ในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา มีนวัตกรรมในการบริหารจัดการ มีทักษะการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย ครูมีการจัดการเรียนรู้แบบเชิงรุก มีความรู้ด้านเทคโนโลยีดิจิทัล สร้างหรือพัฒนาสื่อนวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ มีความเชี่ยวชาญเฉพาะด้าน รักษาจรรยาบรรณวิชาชีพ คิว ทรี Quality of Management คุณภาพของการบริหารจัดการ สถานศึกษามีโครงสร้างการบริหารสถานศึกษาและแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาที่ชัดเจน โดยมีส่วนร่วมของผู้มีส่วนได้ส่วนเสียที่มุ่งพัฒนาผู้เรียนให้มีสมรรถนะและทักษะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด สถานศึกษามีระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน สถานศึกษามีมาตรการและแผนเผชิญเหตุ นำหลักธรรมาภิบาลมาใช้ในการบริหารจัดการสถานศึกษา ประสานความร่วมมือกับหน่วยงานภายในและภายนอก รวมถึงนำระบบสารสนเทศมาใช้ในการบริหารจัดการ คิว โฟร์ Quality of Learning Management คุณภาพของการจัดการเรียนรู้ สถานศึกษามีหลักสูตรสถานศึกษาที่สอดคล้องตามมาตรฐานและตัวชี้วัดของหลักสูตรแกนกลาง และมีนวัตกรรมในการจัดการเรียนรู้เชิงรุก โดยใช้สื่อเทคโนโลยีดิจิทัล เพื่อการจัดการเรียนรู้ สถานศึกษามีการบริหารจัดการชั้นเรียนเชิงบวก มีการตรวจสอบและประเมินผู้เรียนอย่างเป็นระบบ มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้และให้ข้อมูลสะท้อนกลับเพื่อการพัฒนาและปรับปรุงการจัดการเรียนรู้ คิว ไฟว์ Quality of Students คุณภาพของนักเรียน นักเรียนได้รับการพัฒนาเต็มตามศักยภาพ มีความรู้ ทักษะ และคุณลักษณะของผู้เรียนในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด มีความเป็นพลเมืองและพลโลกที่ดี
โรงเรียนแม่มอกวิทยา มีผลการดำเนินงานที่สมกับเป็นโรงเรียนคุณภาพที่ทัดเทียมกับโรงเรียนชั้นนำทั่วประเทศ โดยโรงเรียนมีผลการทดสอบระดับชาติ ไม่ว่าจะเป็น อาร์ ที เอ็น พี และ โอ เน็ต มีค่าเฉลี่ยสูงกว่าระดับประเทศมาโดยตลอดตั้งแต่มีการทดสอบ และโรงเรียนได้รับการการันตีความสำเร็จมากมาย ระดับประเทศ เช่น รางวัลสถานศึกษาพระราชทานระดับประถมศึกษาขนาดเล็ก รางวัลเสมาปปส ประเภทผลงานดีเด่นระดับเพชร รางวัลระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนระดับยอดเยี่ยม และรางวัลโรงเรียนที่มีระบบการประกันคุณภาพภายใน ไอ คิว เอ Award ระดับยอดเยี่ยมติดต่อกัน สาม ปีซ้อน ซึ่งโรงเรียนได้รับการพัฒนาคุณภาพในทุกมิติ ส่งผลให้ชุมชนผู้ปกครองเกิดความเชื่อมั่นและศรัทธาในการพัฒนาคุณภาพของโรงเรียน ที่เชื่อมโยงความสัมพันธ์กับชุมชนได้อย่างต่อเนื่อง สู่การเป็นโรงเรียนคุณภาพของชุมชนที่มีมาตรฐานใกล้บ้าน เป็นโรงเรียนต้นแบบที่ดีต่อไป ขอขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมค่ะ